สวัสดีครับแฟนๆ OHOMAE Channel ครับผมกอล์ฟณรงค์ฤทธิ์สิวเรียงกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นโปรแกรมของเกม UEFA Champions League นะครับเรียกว่าถ้ามองถึงภาพรวมทีมจากอังกฤษที่ลงเล่นในรอบ สิบหก ทีมของ Champions League นี่เรียกว่าน่าผิดหวังก็ว่าได้นะครับหลังจากที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับความพ่ายแพ้ในการพบกับเอซีมิลานนะครับเชลซีก็ไปแพ้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับอาร์เบไลป์ซิก แต่ว่าแย่กว่านั้นก็คือลิเวอร์พูลครับโดน realmadrid บุกมาถล่มถึง ห้า ประตูต่อ สอง ทั้งทั้งที่นำก่อน สอง ประตูนะครับ พูดถึงลิเวอร์พูลหน่อยครับเรียกว่ามันยิ่ง อมองเห็นปัญหาที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับหลังจากที่โดน realmadrid เนี่ย ยำใส่โดยเฉพาะในครึ่งหลัง สาม ประตูนะครับครึ่งแรกนำก่อน สองศูนย์ โดนตามตีเสมอ สองสอง ครับก็สะท้อนให้เห็นว่าตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ย โจโกเมสเนี่ย ไม่ใช้คำว่าปัญหาก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรนะครับ ฟันไดอาจจะยังไม่ดีที่สุดในแมตช์นี้ก็จริงครับแต่ว่าก็เพิ่งหายเจ็บกลับมา ตัวที่จะคอยสกรีนตรงกลางเนี่ยการใช้จอร์แดน henderson ในวันนี้เนี่ย ผมว่าเฮนโดดีสุดเนี่ย เหมาะที่จะเป็นอะไหล่ลิเวอร์พูลแล้วนะฮะในวันนี้ fabinho ไม่ได้แย่มากในเกมนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ fabinho ที่ดีที่สุด ที่เราเคยเห็นเขาสามารถเล่นได้ บายติชระดับการเล่นกับการเจอกับ realmadrid เนี่ยที่เจอบอลเขี้ยวบอลขยันแบบนี้เจอเกม press ของ realmadrid ที่กดดันตลอดแบบนี้ เห็นข้อผิดพลาดแล้วมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดที่ลิเวอร์พูลจะใช้กองกลางอนาคตไกลพรสวรรค์นักเตะสเปนคนนี้เนี่ยเป็นตัวหลัก ในเวลานี้ก็เป็นได้ตัวรุกเนี่ยทางเลือกเพียบนะครับ โม salah firmino jota ทางซ้ายเนี่ยเรียกว่าขยับดาร์วิน núñez ไปเล่นก็ถือว่าดีข้างหน้า gakpo เริ่มจะจับจังหวะกับทีมได้แล้ว ผมว่า luisdiaz กลับมาเนี่ย ตัวรุกลิเวอร์พูลมันก็จะมีความลงตัวนะส่วนตัวนะผมมองว่า นักเตะที่มีในทีม กับแท็กติกที่เหมาะสมเนี่ยถ้าหากสมมุติว่าฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลเสริมนักเตะอีกเพียงแค่คนเดียวสมมุติว่าเป็น judebellingham จะร้อยกว่าล้านก็ว่าไปนะฮะ แล้วไม่ได้ใครที่เก่งในระดับใกล้ๆกันมาเพิ่มซึ่งดูแล้วถ้าได้จูดมาคนหนึ่งเนี่ยโอกาสจะได้นักเตะอีกคนหนึ่งก็อาจจะต้องเป็นเกรด B หรือเปล่า ซึ่งก็คาดหวังว่าควรจะเป็นเกรด B ที่ ดีกว่านาบีเกตาอเล็กซ์ออกเลตเชมเบอร์เลนเคอร์ติสโจนส์ที่จะลงไปหรือฟอร์มของ fabinho ที่ไม่คงเส้นคงวาในเวลานี้ลิเวอร์พูลอาจจะเก็บจอร์แดน henderson เตียโกอัลคานทาร่าไว้ถือว่าเป็นตัวเก๋าตัวหลักในแดนกลางนะฮะ แล้วมีจูดสักคนหนึ่งโอเคแบบนี้เล่น สี่ สาม สาม ได้แต่ด้วยความที่ตัวรุกเนี่ยมันมีทางเลือกมากมายนะบางครั้งเนี่ยขยับไปเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ในบางเวลาเนี่ยผมว่ามันก็ได้ความหลากหลายได้ความยืดหยุ่นแต่ผมเชื่อว่า kloop ยึดหลักใช้แท็กติกที่แน่นอนมาตลอดในการคุมทีมลิเวอร์พูลร่วมเจ็ดปีเนี่ย ดังนั้นออกสตาร์ทฤดูกาลหน้านี่ผมมองข้ามช็อตไปถึงปีหน้าเลยนะผมว่า ต้องวางแท็กติกให้แน่นอนนะว่าจะไป สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือเปล่า หรือถ้า สี่ สาม สาม เนี่ย จำนวนมิดฟิลด์มันอาจจะต้องมีมากกว่านี้หรือเปล่า แล้วตัวรุกจะต้องปล่อย firmino ไปไหม หรือ jota ถ้าต้อง rotation เขาจะ happy ในการอยู่กับลิเวอร์พูลหรือเปล่า น่าคิดน่าสนใจครับว่าปีหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ปีนี้นะครับมีทัวร์ดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ล่าสุดนี่ ทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียกว่าต้องลุ้นกันนัดต่อนัดเลยช่วงปลายฤดูกาลนะครับ เมษายนนี้จนถึงพฤษภาคมนี้ เรียกว่า เราจะมีทัวร์ ครั้งพิเศษนะครับที่จะพาไปชมฟอร์มการเล่นของทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็อาร์เซนอลมีสองแมตช์ให้ชมกันรายละเอียดทัวร์เดี๋ยวดูตามนี้เลยนะฮะราคาเรียกว่าพิเศษสุดๆเฉพาะลูกค้าที่ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์นี้เท่านั้นพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับกอล์ฟณรงค์ฤทธิ์ศิวระเวียงสวัสดีครับ